เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว เฮ้ยคุณมานั่งรถผมได้ไงอะ
อ่ะขึ้นรถขึ้นรถหนูทำไมเนี่ยพี่
อ้าวแล้วคุณเป็นใครอะ
หนูก็เป็นคนเจ้าของรถแล้วก็ขับรถอยู่ตรงนี้
อ้าวแล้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 วคุณแล้วคุณมาจอดนี้ได้ไงอะ
เอาแล้วพี่มาขึ้นอะไรรถหนู
อ้าวเหรออ้าว
หนูรอผัวหนูอยู่เนี่ย
อ๋อผิดรถเหรอ
ใช่
เอาเหมือนกันด้วย แต่แต่พอดีไม่มีตังค่ารถขอขึ้นรถติดรถไปด้วยได้ปะ
คะ
สวยอะคนสวยน่าจะใจดีเนาะ
มิน จะให้เขาขึ้นเหรอ
คะ อุ้ย
คนสวยอะน่าจะใจดีเนาะ
อืมก็
สวยสวยจริงสวยเออผิวดีมากเลย
สวยจริงนะ จริงนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้ก็ได้
โอเคโอเคครับขอฮะ
พี่มีค่ารถยังอ่ะ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เออพอดีไม่มีค่ารถ
เนาะ
ใช่ใช่ใช่หรือถ้าไม่ให้ไปขอค่ารถได้ไหม
อืม เอาร้อยหนึ่งพอไหมอ่ะ
อ่ะร้อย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 หนึ่งพอดีว่าถ้านั่งแท็กซี่อ่ะมันมันจะประมาณสามร้อยอ่ะ
เอาสามร้อยเลยนะ
ใช่ใช่ประมาณสามร้อยอ่ะ เออ
สองร้อยพอได้ไหม
สองสองร้อยก็ได้สองร้อยก็ได้เออ
เอาแต่เอ๊ะเดี๋ยวพี่ก็
เออ
เอา
เออเอาเอาสามร้อยนะอ่ะขอบคุณนะเออใจดีเนาะ
เอาสามสามแล้วเอา หลอกปะเนี่ยหลอกนี่นี่นี่ชมกันแบบว่าเอาเอาเอาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออสวยสวย เออจริงใจจริงใจเป็นคนจริงใจเออพอดีพอดีพอดีว่ามีเอ่อโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณด้วย
จริงใจเลยนะอ๋อ ไม่มีสัญญาณด้วย
ขอขอยืมโทรศัพท์โทรได้ปะ
สวยมากไหม
สวยสวยมาก
เอาไปเลย
ขอยืมโทรศัพท์
เอาไปเลยพี่
เอาให้ให้เลยใช่ปะ
รหัสสามสามสามศูนย์สามสามสามศูนย์พี่
อ่ะโอเคนะไปนะ
ค่ะค่ะ
ไปก่อนนะขอบคุณมากนะ
มินมึงเอาจริงเหรอ
โอเคนะ
อ่ะ
เอางี้จริงเหรอมิน
ไม่รู้เมื่อกี้เหมือนรู้สึกแบบ
แหมเห็นคนชมสวยไม่ได้เลยนะมึงอะ
เมื่อกี้รู้สึกแบบ เหมือนเหมือนเหมือนโดนอะไร แบบป้ายป้ายยาแบบ
ฮะ โอ้